มันไม่มีอินทรีย์วัตถุ ดินมันก็จะไม่ดำ พอเราใส่ไปปั๊บมันเหมือนกับเออดินดำพอดินดำแล้วเวลาเรามาดูเนี่ย อินทรีย์วัตถุตัวเนี้ยมันจะคลุกเคล้ากับดินอยู่ลึก เพราะฉะนั้นเวลาเราปลูกเนี่ย ทุกอนูดินเนี่ยมันจะมีอาหารทั้งหมด พอมีอาหารเราจะจิ้มตรงไหน มันก็จะได้อาหารทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราใส่ไม่เสมอ ผักที่ขึ้นมามันก็โตไม่เสมอ หลักการไม่อยู่แค่นั้นเอง เอาคาดมา เอ่อคาดอย่างเงี้ย
แต่งามมันมันปลูกเบิดเนาะ
คือดีดีช่วง ที่ที่ดึงขอบ แต่ถ้าแบบเนี้ย ถ้าเราจะทำให้ให้เสมอก็คือ เราเราเคลียร์กลางก่อน วิธีการเคลียร์กลางให้เสมอก็คือ คือตอนนี้เราเคลียร์ดินให้เสมอเนี่ย คือหน้านี้เขาเรียกว่าหน้าแล้ง ถ้าหน้าแล้งเราต้องตีขอบ แต่ถ้าหน้าฝนเราก็ตีหลังเต่า คำว่าตีขอบก็คือเวลารดน้ำเนี่ย น้ำมันจะได้ ขัง ดินอันนี้ถือว่าถ้าเราทำสักรุ่นหนึ่งถ้ารุ่นนี้ไปแล้วรุ่นหลัง ดินแบบนี้จะไม่มีเลยครับ จะละเอียดหมด แต่รุ่นนี้เขา เอาก้อนใหญ่ๆใส่เข้าไว้ แล้วผมรดน้ำเหมือนกับเราไม่ได้รดน้ำเราตีเลย
อันนี้เสื้อเละ
เราตีเลยมันก็แค่แตกแค่นี้ ถ้าวัดเขาจะรับคนงานอีกบอกนะสี่ห้าคนนี้อยากจะอยู่วัดกันทั้งนั้นเลยเนี่ย
ใส่มีดผู้ใดมีมีดมาหันยืมเนี่ย
แล้ว แล้ว
มาอยู่วัดกับบวชที่ท่านแล้ว
จะจะมาอยู่วัดใช่ไหม
แม่น
ไม่ใช่หรอกมาหาหวย นะครับ อันนี้ดึงมาครึ่งหนึ่งนะครับ เอาไว้ขอบนี้ อย่าดึงลึกถ้าดึงลึกมันดึงปุ๋ยมาด้วย เราอาจจะคุยเฉพาะไอ้ก้อนใหญ่ๆ ก้อนใหญ่ๆ เนาะเนาะเอาเอาแค่นั้นก่อนพ่อเดี๋ยวพอแล้วลูกพอแล้ว พอแล้วเอาแค่ขอบตรงนั้นลูกก่อน เพราะว่าเดี๋ยวดู อินทรีย์วัตถุแล้วก่อนเพราะว่ามันยังมีพริกมีมะเขือเทศอยู่ ยังยังยังไม่ใส่หมด เคยปลูกแบบตอนกลางวันเที่ยงไม่ปลูกผัก ครับเดี๋ยว วิธีการของเราก็คือเราปลูกได้ ทุกที่ครับ
อืม
เอาเอาคาดก็ได้เอาคาดนี้ไอ้แบบ เอาคาดคุยขอบ เดี๋ยวจะว่าเอ๊ะทำไมกลางวันปลูกมันจะได้เหรอมันจะไม่เหี่ยวมันจะไม่ตายเหรอ
อืม
ถ้าเกิดว่าดินแห้งถ้าเราปลูกไปก็เหี่ยวตามตูดนะครับ แต่ถ้าเราเอาน้ำลด มันก็จะไม่เหี่ยวอ่ะเอาไหมครับทำทำแปลงอย่างเงี้ยครับ อันนี้ที่เราจะปลูกนี่คือผักสลัดครับ ปลูกแล้วก็รดน้ำ ฉีดจุลินทรีย์แค่นั้นนะครับ ปุ๋ยไม่ต้องใส่ ถ้าสมมติว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าประมาณยี่สิบวัน ยี่สิบห้าวันเราก็เก็บได้ครับถามว่าถ้ามันไม่งามเก็บได้ไหมไม่งามมาเก็บได้ครับ แล้วก็ปรุงดินปลูกใหม่ แต่ถ้า มันงาม ที่เราทำมาส่วนมากก็ไม่ค่อยพลาดครับ
ยี่สิบวันก็โตแล้วบอก
อะไรนะ
ยี่สิบวันก็โตแล้วแหละ
ยี่สิบวัน อันนี้ เอ่อ เมื่อกี้เก็บมาเข้าครัวเข้า
ยี่สิบวัน
เออดูดู
เที่ยงก็ได้
เคลียร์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 ให้ให้
รีบไปรีบต้องกิน
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ให้สุดแปลงก่อน
เก็บฟังน้ำไว้น้ำน้ำหัวน้ำ
คืออันนี้เราเกลี่ยเกลี่ยแปลงให้เสมอก่อนเนาะ
อืม
ทีนี้เราก็ดึงดินก้อนใหญ่ๆอะไปไว้ขอบ นี่ ทีนี้ทีนี้ก็ดึง
รู้ว่าไม่เบิ่งต้นผักแล้วยังไม่ปลูกก็สวยแล้วแปลงผัก สวยเหมือนคนปลูก
<laughs>
อ่ะ
ดูคนปลูกซะก่อน
อ่ะโอเคครับ
เอาก้อนใหญ่ไว้ขอบอ๋อ
อ่ะโอเคครับ
เอามาสองอัน
เอาฟางคลุม
ขาดคนเนี่ย
หนูฟางคลุมฟางคลุม
อันนี้ทำนะคือเขี่ยให้มันเข้ากันใช่ไหม
เขี่ยให้มันมันอันนี้ก่อน
เดี๋ยวโรยเสมอ
เสมอกัน
หนูแล้วก็แล้วก็
ให้มันเป็นขอบ
ตอนนี้ห้ามเหยียบแปลงโดยเด็ดขาดนะครับ
ห้ามเหยียบ
ให้โรยให้ให้อยู่ข้างๆ
โอ้ต้องกินที่สอง
หลังจากทำแปลงแล้วห้ามเหยียบแปลงเด็ดขาดนะครับ
ครับพอทำเสร็จแล้วห้ามเหยียบ
อยู่ตรงโดน
อืม
ต้องเฮ็ดพอเป็นที่เพิ่นเนาะ
ถึงเอาเขาไปให้
อาจารย์เก็บเยอะๆนะคะส่งให้หนูด้วย
จะน้อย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 
โอเค
รดน้ำอย่างเดียวเลย
เอ่อที่บ้านขายที่รู้ที่ที่ขายน้ำหมักครับแต่น้ำหมักไม่ได้ฉีดครับ บางๆนิดนึงเดี๋ยวเสมอเสมอ เออเสมอเสมอ ดึง เออแล้ว แต่ที่ไปมันแปลง เดินเที่ยวเดียวไม่ต้องเดินเลยเอ้ยไม่ต้องนะ
อันนี้ก็เสร็จแล้วเนาะ ไว้ให้มัน ชุ่มไม่ร้อนเวลาเรารดน้ำเราปลูกผัก เราคุมหัว ใช่ข้างล่างมันจะไม่แห้ง ความชุ่มชื้นเนี่ยค่ะ รดน้ำลงไปมันจะได้ชุ่มชื้น ใกล้ๆกัน